สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนครับ มา ถ้าพี่น้องมาอัปเดตหน้างานครับพี่น้องครับ อัปเดต หน้างาน ก่อสร้างบ้านครับ บรรยากาศด้านใน ไปหอดใส่แล้วนะครับ มาอัปเดตกับช่างคิดคือเรา กำลังมัดลวดเลยครับพี่น้อง นี่บรรยากาศด้านในครับ ห้องที่เฮา ห้องแรกครับนี่ เรียบร้อยเหลือเหลือด้านข้างนะครับ เป็นห้องแล้ว นี่ห้องโถครับพี่น้องครับ ห้องโถ นี่เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับห้องที่สอง ช่างคิดแล้วกำลังวันนี้เสียใจพี่ใหญ่ เสียใจวันนี้ นี่นะครับ วันนี้สร้างเสียมองนี้ เสียให้แล้วแล้ววันนี้ มาครับตามมาครับ บรรยากาศห้องน้ำ เป็นห้องน้ำห้องที่หนึ่ง ห้องน้ำห้องที่สอง นะครับ เป็นด้านหลัง ด้านหลัง อันนี้เป็นห้องนอนครับพี่น้องครับห้องนอนห้องที่สาม เป็นหน้าต่าง นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศด้านใน พี่น้องมาอัปเดต หน้างาน ถ้าพี่น้องไปเบื้องด้านข้างบ้านครับ เป็นเสาโชว์หน้าบ้าน เป็นที่นั่ง เป็นด้านข้างครับ ด้านข้าง อันนี้เป็นด้านหลังบ้านครับ ด้านข้าง นี่ด้านหน้าครับ เอาละครับพี่น้องครับคลิปนี้ไปซ้ำนี่คลิปหน้าพอกันไหมเดี๋ยวสิมาอัปเดตเรื่อยๆครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งเรื่อยๆแล้วครับ คลิปนี้ไปซ้ำนี่ผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปนี้แล้วให้ร่ำให้รวยครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับ